วัวไปไหนแล้ว อ้าว
ไป ตื่นเช้าของทุกวัน ปล่อยควาย โอ้ต้นไม้พ่อพังหมดแล้ว
ทั้งสี่ โอ้ยที่เราจะ
นู่นไง
หมดแล้ว
ต้นไม้พ่อพังหมดแล้ววัวชนหักหมดแล้ว
เมื่อกี้ปล่อยแล้วปล่อยก่อน
ไป
เข้าแปลงหญ้าหรือปล่อยมัน
ปล่อยเลย มาส่งมันแปลงหญ้า ปล่อย ปล่อยให้เล่นหนึ่งแปลง แปลงนี้ แฮงโกล่าเอาไว้ตัดให้กิน ส่วนแปลงที่สามแปลงสุดท้ายตรงนู้น เป็น หลงซุปเปอร์ แล้วก็ไนท์ปนกัน ไปพาไปดู อันนี้
มันจะลงน้ำ
ตอนนี้เป็นแปลงแพงโกล่า
ป้ามันจะลงน้ำตอนเช้า
ที่ปล่อยให้เดิน ให้รีแลกซ์
ป้ารู้สึกว่าป้าปล่อยเช้าเกินไหม
ไม่เช้าหรอก เนี่ยอยู่นู่นไม่กินมันมากินน้ำอยู่นี่อีก
มันถึงน้ำคลองแล้วควายอ่ะ ดื่มทีน้ำคลองจะหมดอยู่แล้ว ป้าคิดดูอ่ะ ดื่มน้ำจะหมดคลองแล้วเนี่ย
นี่ปล่อยให้มีบ่อให้เล่น
บอกให้เล่นมันก็เล่นประจำเลยบอกเนี่ย อุ้ย
วัวสี่
ควายก็สี
ควายสี่ เดี๋ยววันนี้จะตรวจท้อง
ตัวไหนอ่ะ
พี่รวย
โอเค อู้ บ้า
เอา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 ไปชน
บ้า
ฮะ
ดูนี่ อะไรตรงนั้นก็ไม่รู้มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย
ไหน อืม
โอ้สระพังหมดเลย
เดี๋ยวจะอันนี้ใหม่เดี๋ยวจะลอกใหม่
ไม่ต้อง
ตื่นเช้าโอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลย
ให้มันลอยเล่นอยู่แบบนั้นแหละ
คึมๆวันนี้ ความสุขล้วนๆ
แต่ว่า ป้าอย่าว่าตอนนี้สวยเหอะ
ไปเก็บขี้
นั่นแอบ
เก็บขี้ในคอก
หน้าหนาวยังสวยกว่า
ใช่หน้าหนาวมันจะมีแดดแสงแดด สวัสดีครับไปเก็บขี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำดีๆ นิ่งๆหน่อยหนู นี่แหละ โทษฐานการดื้อ